สลับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนายกรัฐมนตรีสั่งให้อพยพประชาชนใน สี่ จังหวัดเลยครับหลังจากที่เกิดเหตุปะทะไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษด้านกองทัพภาคที่สองบอกว่าเหตุการณ์ยุติลงแล้วครับ เพจกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์เหตุปะทะบริเวณภูผาเหล็กและผลาญหินแปดก้อนจังหวัดศรีสะเกษระบุว่าเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีหน่วยพันรอสิบสามชกหนึ่งปะทะกับทหารกัมพูชาโดยกัมพูชาได้เปิดฉากยิงด้วยกระสุนปืนเล็กมาอย่างฝ่ายเราทำให้ไทยมีผู้บาดเจ็บสองนายคือสิบเอกอนุชาติเรือนคำป หกพันหก และพลพรชัยจำปาจุมรหกพันสาม ต่อมาหนึ่งนาทีต่อมานะครับทางฝ่ายเราเนี่ยก็ยิงกลับไปอย่างต่อเนื่องตามกฎการปะทะอย่างได้สัดส่วนฝ่ายตรงข้ามเริ่มใช้อาวุธปรส ทางแม่ทัพภาคที่สองเลยสั่งให้หน่วยเตรียมความพร้อมแบบเต็มรูปแบบ กระทั่งต่อมาตอนบ่ายสองห้าสิบนาทีครับการปะทะก็ยุติลงหน่วยยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์และรักษาความพร้อมอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์ทั้งหมดกินเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ และตอนบ่ายสองห้าสิบสามนาทีก็มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บถึงบก.โดนเอาเพื่อรักษาพยาบาลต่อไป ล่าสุดทางสิบเอกอนุชาติที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ขาอาการปลอดภัยแล้ว สำหรับปืนปรสที่กัมพูชาใช้นะครับคือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังหรือว่า Recoilless Rifle or Gun เรียกย่อๆว่า อาร์ ซี แอล เป็นอาวุธที่ต่อสู้รถถังและสนับสนุนทหารราบยิงสนับสนุนได้ทั้งเป้าหมายยานเกราะและบุคคลสามารถติดตั้งบนพื้นหรือว่ายานพาหนะมีกระสุนหลายชนิดนะครับใช้ต่อสู้กับรถถังหรือว่าระเบิดแรงสูงก็ได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงแม้ว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้มานาน อย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันยังมีความไม่แน่นอนกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งด่วนให้กระทรวงกลาโหมและกองทัพปกป้องอธิปไตยอย่างสูงสุดและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสี่จังหวัดคือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเร่งอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงตามแผนอพยพเพื่อความปลอดภัยครับ